สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั้งเส็งเช้า ฮั้งเส็งบ่าย แล้วก็ วี ไอ พี เช้า วี ไอ พี บ่ายนะคะ ฮั้งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่งนะคะ ตัวรองก็คือสี่กับศูนย์เนาะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก หนึ่งก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามตัวก็เจ็ดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า สี่ศูนย์หก หกแปดสี่ แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดเนาะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี เช้า ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด ตัวรองก็คือเจ็ดเนาะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ตัวเด่นนี้เราให้รูดเอานะคะ ถ้าไม่ซื้อตามแนวทางนี้นะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ ตัวรองก็คือเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ต่อไปเป็นฮั้งเส็งบ่าย ตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ดนะคะ ตัวรองก็คือเก้ากับสองเนาะ ตัวเด่นสี่ก็คือสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองหก สามตัวก็เก้าสองเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสอง แล้วก็สองเก้าสี่เนาะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี บ่าย ตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง ตัวรองก็คือห้ากับสองเนาะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองห้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดแปดเน้นเน้นแปดกับห้าก่อนรองลงมาคือหนึ่งกับสี่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้แหละเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ